สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวเราจะมาห่อแผ่นเกี๊ยวหมูสับทานเล่นกันนะคะ ใส่ไข่แดงเป็นหนึ่งพวงนะคะ อันนี้เครื่องที่ติ๋มเตรียมไว้นะคะ มีกระเทียมสับหมูสับแครอทนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยวุ้นเส้นนะคะ ต่อไปก็ปรุงรสซอสหอยเล็กน้อยค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่ใส่เยอะจนเกินไปนะคะรสดีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันดีนะคะ เข้ากันดีได้ที่แล้วต่อไปเราก็จะมาห่อนะคะ แผ่นเกี๊ยวนี่ก็ชุบน้ำก็ได้นะคะ ใช้ไข่ขาวทาก็ได้นะคะ ต่อไปก็ใส่หมูลงไปแล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ ห่อง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือกดสองหัวหางให้มันติดกันแบบนี้เลยนะคะ ห่อไปเรื่อยๆให้หมูสับเราจนหมดนะคะ เป็นอาหารว่างก็ได้อาหารทานเล่นก็ได้อาหารแทนข้าวก็ได้นะคะทำให้เด็กๆลูกๆผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็ไปทอดกันนะคะ อันนี้เต็มห่อเสร็จแล้วต่อไปก็ไปทอดกันค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เหลืองได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ